สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่ผมเชียนอันยายเกมมิ่งนะ ถามว่าทำไมถึงมาอยู่หน้านี้ ไม่ได้สร้างโลกใหม่ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรอย่าตกใจนะ ผมมาวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ฮาร์ดคอร์ นี่ปรับโหมด Hard แล้ว แล้วก็คนเดียว ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะ มาดูว่าผมใส่อะไรกันบ้างนะ ตอนนี้ผมแอบใส่มาแล้ว ก็จะแบบนี่ hardcore แล้วก็แบบดีแบบ texture แสงเงาเฉยๆ แล้วก็แบบขอตัดไม้นิดนึงนะ นั่นแหละนะคือแบบมา วันนี้ผมจะได้เล่นโหมด hardcore ทักทีไป let's go <coughs> มาดูกันนะ โอ้ minecraft hardcore อย่างนั้นเหรอ ไปดูกันเลยท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังสร้างโลก create world ใหม่ นะถามว่าผมจะแบบเล่นยังไงนะ บางวันผมก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปใช่ไหมนะ แต่ส่วนแต่เอาตามตรงเนี่ยที่ผมจะถ่ายก็คือสลับกันนะก็คือ hardcore map ปกติ hardcore map ปกติ hardcore map ปกติสลับไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ แต่บางทีก็ไม่ได้ลงคลิปนะเพราะขี้เกียจบอกตรงๆเลยนะขี้เกียจถ่ายคลิปเออนะ แต่ก็ช่วงนี้อาจจะเล่น hardcore ประมาณ ช่วงนี้อาจจะเล่น hardcore บ่อยนิดนึงนะ ขอนิดนึงคือแบบเบื่อโลกเก่ามากแบบ เบื่อเอาชีวิตรอดนะ ขอแบบมาอะไรใหม่ๆบ้าง เกิดมาแล้ว โอ้ เกิดมาบนต้นไม้ โอ้แหลกนิดนึงแป๊บนึงท่านผู้ชมรู้สึกแหลก โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกโอเคเขายังชั่วแล้ว หรือเปล่าเนี่ย มันแหลกอะของท่านผู้ชมแหลกปะของผมมันแหลก เดี๋ยวนะ skin ผมขอมีผ้าคลุมนิดนึง skin มันกากแมวเหลือเกิน ขอผ้าคลุมนิดหน่อยนะ ขอผ้าคลุม เออ อันนี้แบบเราถ่ายสดๆเรียวๆเลย อ่ารอสักครู่ขอแต่งตัวอืมนะอ่าเอิ่มเอ้าเผลอกดออกมาอีกอ่ะช่างมัน เข้าไปใหม่ได้ไม่เป็นไร โอเคมาท่านผู้ชม ใส่ผ้าคลุม อ่า อย่างน้อยดีขึ้น ดีขึ้นไหมอ่ะดีขึ้นดีขึ้นหน่อย นี่เอาเรื่องนะ แล้วมันเกิดไบโอมอะไรเนี่ย ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ได้นะ โอ้โห hardcore จะรอดไหมท่านผู้ชม มาไปลุ้นกัน อันดับแรกเราลงจากต้นไม้ หรือเราตัดไม้ก่อน ตัดไม้ แต่คือเราแบบมีตัดไม้ขั้นเทพไง ตัดทีเดียว เราก็จะลงไปเลย อ๋อ มันค่อยๆทีละนิดเหรอ รอบนี้ ค่อยๆทีละนิดก็เอา มามามา ทีละนิด อุ้ย เลือดลด โอ้โห ค่อยๆมา มันตัดแบบค่อยๆได้ด้วย ถ้าเป็นต้นใหญ่แล้วเนี่ย มา ตัด เอ้ย เอ้ย มา โอ้โห ได้ ตัดแป๊บเดียวนะผู้ชม ได้มาสี่สิบห้า มาเดี๋ยวเรา เอ่อ เดี๋ยวเราตัดอีกดีกว่านะ จะ จะตัดยังไงอะ มันไม่หล่นทีเดียวไม่ใช่เหรอ มามันตัดก่อน เอาตัดไม่ได้ ขออะไร เวลาสักครู่ เกมน่าจะบั๊ก อ๋อ ถ้าตัดจากด้านล่างคือร่วงทั้งต้น แต่ถ้าตัดจากด้านบนคือมันไม่ร่วงทั้งต้นใช่ไหม โอเค เข้าใจแล้ว คือผมก็ ผมก็แบบไม่ได้ชินอะไรขนาดนั้น นะ ห่างหายจากการเล่น Minecraft อยู่พอสมควร โอ้ ได้ไม้มาประมาณนี้เลยท่านผู้ชม น่าจะเพียงพออยู่นะ คือแรกๆผมอาจจะอยู่เป็นมนุษย์ถ้ำก่อน ซึ่งเราจะไปหาถ้ำอยู่นะ อู้ ตรงนี้เป็นไบโอมนี้ทั้งแถบเลยนะ กดจุดเกิดเราก็อยู่บริเวณแถวโน้น โอเค อุ้ย ตรงนี้มีเหมืองนี่ไง อ๋อ แต่ค่อนข้างจะอันตราย ผมคิดว่าเรา เราต้องสร้างบ้านอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่า เออ นะจุดเกิดเราอยู่แถวนี้ ขอแบบ ไต่ขึ้นหน่อย ขอแบบ เออ ไต่ขึ้นไป จะขึ้นยังไงเนี่ย อ่า ตัดตรงนี้ แล้วก็ เฮ้ยจ้า โอเค เฮ้ยจ้านะ เฮ้ยจ้า เราต้องดูจากที่ เฮ้ย ตรงนั้น ตรงนั้นมี อะไรอะ ตรงนั้นพอมีถ้ำอยู่ท่านผู้ชม ทำไมมันแหลกๆวะเนี่ย อ๋อ ล้างเครื่อง ล้างเครื่อง ไม่มีอะไร มันแหลกๆนะท่านผู้ชม เออ โอ้โห แหลกเหลือเกิน ไม่รู้เพราะอะไร ช่างมัน แต่ ขออภัยนะที่แหลก โอ้โอ้ แหลกแหลกแหลก โอ้โห เหมือง เหมืองจริงๆนะ โอ้ สวยแล้ว สวยแล้ว หรือเราต้องเจาะ ผม ผมขี้เกียจเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก อ่า เรา เรา save save พิกัด โอ้ ช่างมัน โอ้ย lag อ่ะ ท่านผู้ชม ทำไมมัน lag กว่านี้ โอเค โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ช่างมัน โอ้ย มัน lag จริงนะเนี่ย ท่านผู้ชมดูดิ คือ lag เลยอ่ะ เอ้ย ตรงนี้มีเหมืองอยู่ ตรงนี้มีเหมืองแต่ lag มาก ไป let's go โอเค นึกว่าเหมือง ไม่มีความเป็นเหมืองเลยสักนิด ปะโถเอ้ย แหลกก็แหลก เหมืองก็ไม่มีให้อยู่ เดี๋ยวละ แล้วใครตัดต้นนั้นวะน่ะ ผม ผมอยู่ฝั่งนู้นแล้วมัน มัน มัน เอ๊ะ ใครตัดวะ ใครตัดอัน what ใช่ไหมไหม อ่ะนั่นไง โอ้ มันแหลกอ่ะ เออ fuck you คืนแรกๆ เออ เก็บข้าวไปนิดนึง คืนแรกๆ เราอาจจะต้องหาข้าวกิน เออ เออ ออกตะลุย อ่ะ ซีรีส์นี้ผม ผมจะแบบ ไม่ซีเรียสแล้วกัน ไม่นับจุดเกิดแม่งแล้ว ออกเดินทางเลย เฮ้ย มีเหมือง มันมีเหมือง เหมืองปะ เหมืองปะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ ใช่ไหม นั่นไง อยู่แถวบ้านเราพอดีด้วย ต้อง อ่า ต้องล่าอาหารหน่อย ล่าอาหาร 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 อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล่าอาหาร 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 โอ้ ได้มาแค่นี้เองอะ ทำไมมันได้น้อยจัง ช่างมัน อุ้ย บัวบัว เอา เอาอาหารแค่นี้ก่อน เหมืองแค่เนี้ย อ่า ก็นึกว่าเหมืองใหญ่มากสักกะ โอ้ย โอ้ย ไม่เอาไม่งเลย อุ้ย ทะเล อู้ ชายหาด อุ้ย ลาวา ลาวาเราจะไม่ยุ่ง เราคลิปนี้ ซีรีส์นี้ผมจะไม่เล่นซีเรียสนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่มันจะแหลกนี่แหละ ทำให้ผมหัวร้อน โอ้ ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ผมไม่เห็น ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ครับอุปกรณ์ โอ้โห มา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  โอเคครับอุปกรณ์ วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ ผมนั่งทำอุปกรณ์ครับ วัยรุ่นทำอุปกรณ์ ผมขออย่างเดียวเลย pickaxe นะ ขอ pickaxe ก่อน เราต้องเตรียมของหินนะ เอา เอา เอาพวกดง อุ้ย ตกใจแมงมุม เออ ตกใจแมงมุม คืน คืนแรกๆเรายังไม่เอาแกะนะ เรายังแบบไม่ต้องการขนแกะ เราอยู่ในถ้ำก่อน อ่า ขอขุดสักครู่นะ เห็นประมาณนี้ ชับ ปึ๊บ โอ้โห มา ขุดไป let's go ได้มาแล้ว อืม ครับ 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 ขวา เอ่อ pickaxe หิน โอเค แล้วก็เตาเผานะ ผมขอเอาเตาเผา เผาไม้สักหน่อย เราต้องการถ่าน ในคืนแรกๆนะ เราต้องการถ่าน โอ้ น้องวัว เฮ้ย เอา เอาอันนี้ตีแม่งเลย อืม เอ้ย อืม โอ้ สวย สวย อุ้ย แกะ แกะ อย่างน้อยมีแกะสักหนึ่งตัวก็ ก็ดี ก็ดีหน่อย นะ เพราะไงเราก็บางครั้งเราก็ต้องใช้เตียงแหละนะ โอ้ ไม้ หน่อไม้บั๊กอีกแล้วเหรอ ผมงงว่ะท่านผู้ชม ซีดนี้มันเป็นอะไรนี่ ไม้มันถูกตัด โอเค นะ โอ้ เย่เย่เย่ โอ้ แกะ แกะ หมูก็มา เอ้า ตีหมูไม่โดน ไม่โดน ไม่ จังหวะนี้อยู่ในน้ำใช่ไหม ลากหมูลงไปกินในน้ำ โอ้ย น้องแกะเอ๋ย มันมาเป็นอาหารให้เราหน่อย เร็วๆ จะมืดแล้ว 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 ท่านผู้ชมมันจะมืดแล้วอ่ะ สวยแล้ว ชิปไก่แล้ว ชิปไก่แล้ว ท่านผู้ชม ชิปไก่แล้ว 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 ขอของ ขอของแป๊บ ขอของแป๊บ พอมีหินไหม โอเค พอมีหิน ผมต้องอุดทางเข้าตรงนี้ไง ไม่ใช่อะไรหรอก มาอุด อุด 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 ช่องมันไม้เยอะ อุดด้วยไม้ไปก่อน เร็ว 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 จับ อุดด้วยไม้ ปิด ปิด ทำสติ๊ก ทำ นี่ ทำทอส ผักทอด โอ้ น่ากลัวมาก โอเคนะผู้ชม โอ้ my god ผมผมผม ผมเผาไอ้นี่ต่อแป๊บ ขอทานหน่อย ทานทาน โอเค เราพักทอด โอ้เช็ด ปราปราปราโอ้เช็ดโอ้เช็ดโอ้เช็ดเออ โอเค ผมขออนุญาตอุดไว้ก่อน ตอนนี้เรายังไม่ต้องการหาลงหาแร่อะไรทั้งสิ้น ขอรอดก่อนท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้ผมขอรอดให้ได้ก่อนนะ คือ Minecraft ฮาร์ดคอร์ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ตายปุ๊บจบ นะ แต่ของผมมัน bug bug นะ resource pack นี้คืออะอะไอหัวใจเนี่ย มันตายไม่จริงนะ ก็คือแบบตายปลอมๆอ่ะ เออ นะ คือความจริงมันก็แบบตายทีเดียวก็ไม่เป็นไรหรอก แต่กฎของผมก็คือ ถ้าตายเกินสามครั้ง จบจริงๆ เพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วล่ะ ผมตายบ่อยจะตาย ยังไงแม่งก็ไม่รอด นะ ก็ขออนุญาตตายสามครั้งนะ ปกติ hardcore ตายหนึ่งครั้งตายจริงๆ อันนี้ขอตายแค่สามครั้งนะ อุ้ย ลืมลืมอุดเป็นไม้ แม่งหายหมดเลย อุดเป็นไม้แม่งหายหมดเลย โอเค มามา ช่างมัน ช่างมัน มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เอาถ่านมาก่อน เอาถ่านมา ขอเผาเนื้อแป๊บ ท่านผู้ชม ขอเผาเนื้อก่อน มา เออ เผาเนื้อ เผาเนื้อ เผาเนื้อด้วยไม้ไปก่อนแล้วกัน นะ เร็ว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  เออ สวย ได้เนื้อวัวมา โอเค มาแล้วขุดเหล็กกันดีกว่าท่านผู้ชม นะ ถามว่าทำไมผมถึงตัดสินใจมาเล่น Minecraft Hardcore ทั้งที่ผมบอกว่ารอไอ หนึ่งจุดสิบเจ็ด part สองออกมาก่อน เพราะว่าอยากเล่นครับ ไม่มีอะไร มันเบื่อไง มันเบื่อนะ มันเบื่อ มันเบื่อของเก่า อยากเล่นของใหม่ โอ้ กินก่อน โอเค เออ ซึ่งถ้าผมเล่นเบื้องหลังเนี่ย ถ้าผมตายสามครั้งในเบื้องหลัง แม้ถึงจะอยู่ในเบื้องหลัง ผมก็จะตายจริงๆ แล้วผมต้องสร้างโลกใหม่เลย นะ แต่ผมจะมาประกาศก่อนว่าผมตายครบสามรอบแล้ว อะไรอย่างนี้ อะไรอย่างนี้ อะฮะ อะฮะ โอเค ขออุดตรงนี้ก่อน มันระแวงอะ ไม่มีอะไรหรอก เผา เผาเนื้อ เผาเนื้อก่อน เผาเนื้อ แล้วก็เผาเหล็ก เผาเหล็ก เออ สวย เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องไปฝั่งนี้หน่อย นะ เดี๋ยวผมต้องไปตะลุย ขออุปกรณ์ก่อน ขอแบบทำ ขอวัยรุ่นทำอุปกรณ์แป๊บ วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ ผมนั่งทำอุปกรณ์ ใครเคยดูไหมครับ โอ้โห แม่ง เชื้อเพลิงหมด เผาก่อน ขอเตรียมทอสไว้ด้วยนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห มันพอดีเลย ปลาดับ เอามาแค่แปดก่อน เพราะเราต้องเผาเหล็ก โอเค คืนแรกๆมันช่างโหดซะเหลือเกินนะ ผมแค่ไฟกับแมงมุมอ่ะ ดูดิ เลือด เอ้ย ตอนนั้นนะใช่ไหม ผมเลือดเหลืออยู่แบบ เอ้ย เลือดลดไปแบบหัวใจหนึ่งปะ เออ น่าจะใช่นะ หรือประมาณครึ่งหัวใจนี่แหละแบบ โคตรโหดเลย โอ้ แล้วเวลาก็ผ่านไปแสนไวเหลือเกิน อืม นะ เวลาก็ผ่านไปแสนไว ซะเหลือเกิน Very good เผาเหล็ก เผาเหล็ก ผม ผมขอชุดเกราะก่อน แล้วก็ดาบสักเล่มเอา กดผิด แป๊บหนึ่งนะผู้ชม ขอดาบก่อน อันดับแรกขอดาบ แล้วก็ pickaxe เหล็กหน่อยมา pickaxe เหล็กนะ ขอสักหน่อย เอาแบบเผื่อเจอ เผื่อเจอแบบของเด็ด เฮ้ยโน่เดินเข้ามานี่สิ โอเค นั่นไง เอาถ่านไป โอเค อ่ะ ที่เหลือ เผา เอ่อ เอาคราฟมาเป็นท็อต อ่า เรามีท็อตอยู่สิบสอง ต่อจากเหล็กก็คือเนื้อนะ เดี๋ยวผมจะเผาเนื้อต่อเลย เพราะถ่านมันก็เหลือใช่ไหม แบบเชื้อเพลิงมันเหลือเสียของ โอเคมา เชื้อ ครับ อู้แม่งเอ้ย ครับได้แค่นี้ เอาอะไรดีท่านผู้ชม เอาเนื้อกัน รองเท้า เพราะว่าแบบรองเท้าแบบมันเหลือเหล็กเยอะกว่า เพราะแบบยังไงมันก็ป้องกันเท่ากันนะ หนึ่งหลอดนะ หนึ่งหลอด โอเค ขอดูก่อน ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงในเกม ชับ อ่ะ เราทุบด้านบน ดูตรงนี้เอา ตรงนี้มันเป็นช่องว่าง โอ้ ตอนมืดท่านผู้ชม อุ้ย สวยแล้ว อ่ะ ช่างมัน เป็นที่ปักท็อตไป โอ้ย แป๊บหนึ่งท่านผู้ชม คันเท้า คันเท้า จุ๊บจุ๊บจุ๊บ มันโคตรสยองเลยหัวใจดูดิ นะ แบบ โอ้ ได้เนื้อครบแล้ว เชื้อเพลิงหมดพอดี เอ่อผมอยากได้โล่อะโล่มันใช้เหล็กอันเดียวด้วยไง อืมโล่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  โล่นี่ต้องใช้ไม้อีก ใช้ไม้ ครับไม้เพิ่มนะได้โล่มาแล้ว ไหนวะ ไหนโล่ ไหนโล่ของข้าล่ะ อ๋อนี่ไงตาถั่ว ตาถั่วนะ อ่าโอเค อืมขอใส่โล่หน่อย โอเคเอา อ๋อมันบั๊กอีกแล้วมองไม่ค่อยเห็นอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยขุดแร่นะ เราตะลุยก่อน โอ้แยกทางกันด้วย โอ้ฟักแล้ว ขออุดทางก่อน คือแบบ อ๋อทางมันก็ไม่ได้ยาว ตรงนี้ขออุดก่อน อุดแล้ว มามามา ค่อยๆไปนะท่านผู้ชม อย่าเรียบร้อนรอดรีบ ขุดขึ้นไป เราค่อยๆไป โอเคตรงนี้เคลียร์ เคลียร์ โอเคตรงนี้เคลียร์แล้วท่านผู้ชม ถึงเวลาขุดแร่นะท็อตหมดพอดีด้วย มาเคลียร์ก่อน เคลียร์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  โอ้ถ่าน อืมอืมถ่านใช้ที่ขุดหินขุดได้อะเราก็แบบประหยัดก่อน ช่วงแรกๆนะ ปึ๊บโอ้โหยี่สิบนาทีแล้วท่านผู้ชม ไวเกิน นะ ก็แบบ เออนะถ้าแบบเออคอมเมนต์หน่อยถ้าแบบผมรู้ วิธีเล่นกับเพื่อนแล้วก็ คอมเมนต์นะถ้าแบบผมรู้ความจริงผมไปถามนิวมาแล้วนะว่าวิธีเล่นกับเพื่อนมันเล่นยังไงนิวนิว ความจริงผมลองเฉยๆ ความจริงนิวมัน ผิดนะมันต้องสมัครนะเพื่อนนิวมันต้องสมัครก่อนตรงนั้นน่ะเองสมัครหรือยังล่ะ ข้ายังไม่ได้สมัครข้าเลยเล่นไม่ได้ กับเพื่อนอ่ะแต่ถ้าผมเล่นกับเพื่อนได้เมื่อไหร่นะก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าแบบอยากให้ผมเล่นกับบักเหนือไหมจำบักเหนือได้ไหมเนี่ย นะบักเหนือแบบคล้ายๆ Lone Survivor อะไรอย่างเงี้ยนะมุมมองเหนือ หรือแบบ เออนู่นนี่นั่นนะให้ผมเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วย นะว่าผมก็เคยทำตามพี่ไว้พี่บีใช่ไหมไอแบบ Escape อะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยคอมเมนต์นะ ถ้าอยากให้ทำด้วยล่ะ เออนะ คอมเมนต์เลย ตอนนี้รีบคอมเมนต์สิ ใครยังไม่คอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะไปทุบหัว ล้อเล่น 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 นะ คือแบบ ไม่มี ไม่ชอบแบบ ทุกคนนะ ไม่ค่อยคอมเมนต์ให้ผมเลยอ่ะ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมบอกลองคอมเมนต์น่ะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็ไม่มีใครคอมเมนต์ให้ผมเลย ไอคลิป คลิปไหนวะ ลืม ช่างมันเถอะ โอเค เหลือมุมสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม อ๋อ ขอเผาแร่ก่อน เราต้องการชุดเกราะเยอะกว่านี้แหละนะ กี่โมงในเกมแล้วเนี่ย ไปดูก่อน เช้ายัง อุ้ยเช้าแล้ว ขอขุดก่อน เออผมคิดว่าผมต้องทำประตูนะ ประตูสักหนึ่งบาน แต่เราได้มาสามบาน โอ้ my god คือแบบ เออ ขอ ขอประตูหน่อยเถอะนะ อ่า ประตูแปะ แปะ โอเค คือแบบมันเข้าออกยากเหลือเกิน แล้วเมื่อไหร่จะออกได้เนี่ย โอ้ ประตูกันไว้ โอเค นะ ชึบ ขอเผาแร่ สักครู่ เดี๋ยวทำอีกหนึ่งเตานะท่านผู้ชม ทำอีกหนึ่งเตามา เอาหินไม่พอเหรอ เดี๋ยวขอฟาร์มหินสักครู่นะ เออชับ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  นะ เออ นะ ถามว่าไอ hardcore mode ผมโหลดมาจากไหน เอ๊ะ หรือผมเคยบอกไปแล้ว เอ๊ะ หรือเปล่าวะ ผมเคยบอกไปยังวะ ผมลืมอีกแล้วนะผู้ชม นะ อ่าผมบอกไว้ก่อน ถามว่าผมโหลดจากไหนก็แอปเดิมนะ แอปเดิมที่คุณเคยที่ผมเคยสอนโหลดอะไรต่างๆนั่นแหละ แอปนั้นนะ นั่นแหละ เออ ผม เออ แล้วท่านผู้ชมก็ตามเดิมอ่ะ ไปพิมพ์กันเอาเองนะ อ่ะ ผมให้ดูชื่อ ชื่อ ชื่ออันนี้ก่อน นั่นเป็น hard hard อะไรสักอย่างใช่ไหม hardcore hard hard อะไร hard mode อะไรวะ ลืม อ่า มาดู มาดู มัตตปานดุบตุบดาดาดาทุบทุบดา อันนี้นี่ไง hard hard อะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมวงให้ นี่นะ ชื่อตามนี้เลย ไปพิมพ์กัน โอเคปะ อ่าฮะอ่าฮะ อู้ ได้มาแล้ว โอเค ขอ แบ่งหน่อย จะได้เผาไวๆ อ่ะ แล้วฝั่งนี้ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเอ้ย เอิ่ม แต่มุมมองใช่ไหม เราแบบ กลับมาสู่โหมดเดิม โอเค อาหารในตรง โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะ คลิปหน้าเนี่ย ก็จะเล่น hardcore อีกสักครั้งหนึ่งนะ โอเคป่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ ขอร้องให้พีซบ๊ายบายยูฮูเย้